When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
สวัสดีค่ะอาจารย์ที่อยู่ปลายทางนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะคะนักเรียนก็คงจะทราบแล้วก็คือเรื่อง อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะก่อนที่เราจะมาดูเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันเรามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของอัตราส่วนซะก่อนนะคะ อัตราส่วนหมายถึงอะไรคะ อัตราส่วนหมายถึงการที่แสดงความสัมพันธ์ของปริมาณใช่ไหมคะสองปริมาณนะโดยที่ในการเขียนอัตราส่วน นะคะก็จะมีจำนวนที่หนึ่งหรือเราเรียกว่าจำนวนแรกจำนวนหลังหรือจำนวนที่สองในการเขียนอัตราส่วนนะคะ สลับตำแหน่งได้ไหม ไม่ได้เพราะ ตำแหน่งทำไมคะสำคัญถ้าสลับตำแหน่งความหมายเป็นไงไปเปลี่ยนไป ในการเขียนอัตราส่วนเรามีหลักยังไงบ้าง เรามี มีหลักในการพิจารณาในการเขียนไงคะ ถ้า สิ่งที่ต้องการเปรียบเทียบมีหน่วยเดียวกันเป็นประเภทเดียวกันหน่วยเดียวกันใช่ไหมคะเราก็ทำไมคะ เราก็ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับนะคะอย่างเช่นเราต้องการเปรียบเทียบนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายในห้องนี้ว่าห้องม สองทับหนึ่งมีนักเรียนหญิงกี่คนคะ เท่าไหร่นะ ยี่สิบสามนักเรียนชาย ยี่สิบหกเราก็บอกว่านักเรียนหญิงต่อนักเรียนชาย เท่ากับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบหกถ้าบอกนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิงก็เป็น ยี่สิบหกต่อยี่สิบสามต้องบอกคำว่าคนไหม ไม่ต้องเพราะเป็นประเภท เเดียวกันนะคะลักษณะนามเหมือนกันนะคะกรณีที่สองถ้า อะไรคะจำนวนถ้าแบบต่างประเทศกันต่างประเภทกันเป็นไงกันหน่วยต่างกันต้องเขียนหน่วยกำกับใช่ไหมคะ หรือบางกรณีนะถ้าสามารถเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันได้เราก็เปลี่ยนเป็นหน่วยเดียวกันอย่างเช่นความสูงของนักเรียนใช่ไหมคะ บางคนวัดมาเป็นเมตรบางคนวัดมาเป็นเซนในการเปรียบเทียบเราสามารถเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งเป็นอีกหน่วยหนึ่งได้หรือนักเรียนจะเห็นว่าเวลาที่เขามีการชกมวยใช่ไหมคะชิงแชมป์โลกเนี่ยนะก็จะมีการเปรียบเทียบน้ำหนักนะบางทีถ้าเป็นคนไทยก็จะชั่งเป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะปกติเราชั่งหน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะพอเราไปเปรียบเทียบมวยกับต่างชาติเราก็ต้องเปลี่ยนจากกิโลกรัมเป็นปอนด์นะคะอันนั้นเราก็ต้องเขียนหน่วยกำกับ หรือไม่เขียนหน่วยกำกับเราก็ต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะในวันนี้เราจะมาดูว่าในการเขียนอัตราส่วนที่เท่ากันเขียนยังไง นักเรียนทำกันบ้านไปแล้วใช่ไหมคะ มีปัญหาอะไรไหมคะ เขียนได้ไหมคะ ได้ส่วนใหญ่จะทำได้นะคะวันนี้เรามาดูอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะเราจะมีวิธีการเขียนยังไงอัตราส่วนที่เท่ากันมาดูเลย เขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบ ดูเฉยๆก่อนยังไม่ต้องจดนะคะไม่ต้องจด ดูแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนลองสรุป ดูก่อน นะคะจะให้นักเรียนเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบ นักเรียนเห็นแล้วภาพที่ปรากฏอยู่นี้เป็น กระต่ายอะไรคะสองตัว นะคะกระต่ายใช้ลักษณะนามว่าตัว อะไรคะแครอท ห้าหัวเพราะนั้นเราจะเขียนนะคะอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบระหว่างกระต่ายกับหัวแครอทเราจะว่าไงคะ อ้าวคราวที่แล้วจำนวนกระต่ายเป็นตัว ต่อแครอทเป็นหัวเท่าไหร่คะ สองต่อห้าอ้าวลืมแล้วเห็นไหมนะคะเปรียบเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบจำนวนกระต่ายสองตัว ต่อจำนวนแครอทห้าหัวเป็นสองต่อห้า นะคะ สองนี้ก็คือจำนวนกระต่ายห้านี่ก็คือจำนวนแครอทเป็นหัวใช่ไหมคะอ่ะเราเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบสองต่อห้า กระต่ายสองตัว กินอ่าต่อแครอทห้าหัว ต่อไป กระต่ายขึ้นมาอีกกี่ตัวสองตัวแครอทอีกห้าหัว รวมเป็นกระต่าย สี่ตัวแครอท สิบหัวนะคะกระต่ายสองตัวต่อแครอทห้าหัวกระต่ายสี่ตัวต่อแครอท สิบหัว ต่อไปเพิ่มกระต่ายอีกสองตัวแครอทอีกห้าหัว กลายเป็น กระต่ายหกตัวแครอทสิบห้าหัว นะคะนักเรียนจะเห็นว่ากระต่ายสองตัวต่อแครอทห้า ห้าหัว กระต่ายสี่ตัวแครอทสิบหัวกระต่ายหกตัวแครอทสิบห้าหัวถ้ากระต่ายแปดตัวล่ะ อ่ายี่สิบหัวมันก็เพิ่มขึ้นทีละกระต่ายเพิ่มขึ้นทีละสองอ่าแครอทเพิ่มทีละห้านะคะอ่า ก็คือกระต่ายสองตัวต่อแครอทห้าหัวทุกอัตราส่วนใช่ไหมคะเท่ากับเพิ่มกระต่ายสองตัวแครอทห้าหัวอ่าเรามาเขียนใหม่เขียนให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนก็เป็นสองต่อห้า สี่ต่อสิบ หกต่อ สิบห้าแล้วเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนเราก็เขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนสองต่อห้า สี่ต่อสิบ หกต่อสิบห้านะคะอ้าวคราวนี้ฟังคำถาม ถามว่า อัตราส่วนทั้งหมดนี้เท่ากันหรือไม่ เท่ากันไหมคะ เท่ากันเท่ากันหรือไม่เท่ากัน เท่ากันเพราะอะไร เพราะทุกอัตราส่วนมันเท่ากับสองต่อห้านะคะจากสองต่อห้ากลายเป็นสี่ต่อสิบกลายเป็นหกต่อสิบห้าจากสองเป็นสี่ จากห้าเป็นสิบแสดงว่ามัน เพิ่มขึ้นมาสองเท่าถูกไหมคะ จากสองเป็นสี่ก็เพิ่มมาสองเท่า แสดงว่าเอาสองทำไมคะคูณจากห้าเป็นสิบก็แสดงว่าสองคูณถูกไหมคะอ่าต่อไปจากสองเป็นอะไรคะเป็นหกเป็นกี่เท่าสามเท่าจากห้าเป็นสิบห้ากี่เท่าสามเท่าก็แสดงว่าเอาสองคูณแล้วก็อะไรคูณสามคูณหรือพูดง่ายๆเราทอนสี่ส่วนสิบนะคะหกต่อสิบห้ามันจะได้อัตราส่วนอย่างต่ำคือสองต่อห้าเพราะนั้นมันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันงงไหมคะ อ่านะคะสี่ต่อสิบ หกต่อสิบห้าเราสามารถทอนให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้เราก็หาหอรมอมาทำไมคะหารนะอัตราส่วนแรกและอัตราส่วนหลังเราก็จะได้อัตราส่วนอย่างต่ำคือสองต่อห้าแสดงว่าเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน ต่อไป เมื่อเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันเราก็จะเขียนได้ดังนี้ อ่านี้จดลงไปอัตราส่วนที่เท่ากันจะเขียนได้ว่าสองต่อห้าเท่ากับสี่ต่อสิบเท่ากับหกต่อสิบห้าหรือจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็ได้นะคะส่วนใหญ่เรานิยมทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเพราะว่ามันทำไมคะ มันเวลาคิดคำนวณมันสะดวกมากนะคะเห็นชัดเจน จดลงไปเร็วๆค่ะอย่าลืมว่าก่อนจดลงวันที่ให้เรียบร้อย เมื่อมันเท่ากันนะคะเราก็เขียนอยู่ในรูปของการเท่ากันเลยนะคะเราก็เขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนก็ได้หรือในรูปของอัตราส่วนก็ได้สองต่อห้าเท่ากับสี่ต่อสิบเท่ากับหกต่อสิบห้าหรือจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะเท่ากับนะเท่ากันหมดเลย นะคะ ต่อไป ต่อไปไม่ต้องจดแล้วนั่งนะคะ ดูแล้วก็ ฟังแล้วก็ตอบคำถาม ให้นักเรียนพิจารณาราคาดอกกุหลาบ ตามอัตราที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ให้ดูราคาดอกกุหลาบใช่ไหมคะตามอัตราที่กำหนดให้ อัตราที่กำหนดให้ เป็นยังไง จำนวนดอกกุหลาบหนึ่งดอก ต่อราคาเจ็ดบาทนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนอัตราส่วนเราจะเขียนได้ว่าไง จำนวน ดอกกุหลาบเป็นดอกต่อราคาเป็นบาทได้ว่า หนึ่งต่อเจ็ดงงอ่างงไหมคะถ้าเป็นอัตราส่วนแล้วไม่ต้องมีหน่วยกำกับแล้วนักเรียนฟัง นะคะตอนนี้เราพูดถึงอะไรอัตรา อัตราคือการแสดงการเปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าไงกุหลาบหนึ่งดอกต่อราคาเจ็ดบาท เวลาที่เราจะเขียนอัตราส่วนในเมื่อหน่วยไม่เหมือนกันเราก็บอกว่าจำนวนดอกดอกกุหลาบเป็นดอกต่อราคาเป็นบาทเป็นหนึ่งต่อเจ็ดเราบอกหน่วยไปแล้วไงคะเพราะนั้นต้องบอกหน่วยอีกไหมไม่ต้องพอเขียนเป็นอัตราส่วนว่าหนึ่งต่อเจ็ดเนี่ยไม่ต้องมีหน่วยเป็นบาทแล้วเพราะเราบอกแล้วว่าจำนวนดอกกุหลาบเป็นดอกต่อราคาเป็นบาทเป็นหนึ่งต่อเจ็ดเพราะนั้นไม่ต้องบอกหน่วยอีกเข้าใจไหมคะอ่ะ นักเรียนจะเห็นว่าจากอัตราเราก็มาเขียนอะไรได้แล้วอัตราส่วนนะคะเขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่าจำนวนดอกกุหลาบอะไรคะเป็นดอกราคาเป็นบาทหนึ่งต่อเจ็ดนะคะดอกกุหลาบหนึ่งดอกราคาเจ็ดบาทถ้ากุหลาบ สองดอกราคาสิบสี่บาทนะคะ ต่อไปถ้ากุหลาบ สามดอก ยี่สิบเอ็ดบาทนะ กุหลาบสี่ดอก กุหลาบ ห้าดอก สามสิบห้าบาทนักเรียนทราบได้ยังไง สองดอกก็เอา อ่าสองมาคูณราคาใช่ไหมคะสองคูณอ่าสองเจ็ดสิบสี่สองคูณหนึ่งได้สองจากหนึ่งดอกเป็นสองดอกนะคะจากสองดอกเป็นสามดอกสามดอกก็สามไปคูณเจ็ดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสี่ดอกนะคะสี่คูณหนึ่งสี่คูณเจ็ดยี่สิบแปดนะคะห้าดอกห้าคูณหนึ่งห้าคูณเจ็ดอ่าสามสิบห้าบาทถ้าหกดอก อ่าก็หกคูณเจ็ดด้วยหกเจ็ดสี่สิบสองถ้าแปดดอก แปดเจ็ด เท่าไหร่คะห้าสิบหกอ่าพอเข้าใจไหมคะอ่าเหล่านี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันเพราะดอกไม้หนึ่งดอกต่อราคาเจ็ดบาทเท่ากันหมดเลย สามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนดอกกุหลาบเป็นดอกต่อราคาเป็นบาทเห็นไหมคะเวลาเขียนอัตราส่วนเราก็บอกว่าของจำนวนดอกกุหลาบเป็นดอกต่อราคาเป็นบาทเป็นหนึ่งต่อเจ็ด สองต่อสิบสี่ สามต่อยี่สิบเอ็ด สี่ต่อยี่สิบแปด ห้าต่อสามสิบห้าหรืออัตราส่วนเหล่านี้นะคะได้มาจากการซื้อดอกกุหลาบในราคาเดียวกันคือกุหลาบหนึ่งดอกต่อราคาเจ็ดบาทหรือพูดง่ายๆถ้าทอนอัตราส่วนเหล่านี้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำมันจะได้หนึ่งต่อเจ็ดเพราะฉะนั้นก็เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน นะอัตราส่วนเหล่านี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันเพราะได้หนึ่งต่อเลยคะหนึ่งต่อเจ็ดนะคะ อันนี้ไม่ต้องจดแล้วเมื่อกี้จดไปแล้วอัตราส่วนที่เท่ากันซึ่งเขียนได้ดังนี้คือหนึ่งต่อเจ็ด สองต่อสิบสี่ สามต่อยี่สิบเอ็ด สี่ต่อยี่สิบแปด ห้าต่อสามสิบห้าแล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเห็นไหมคะจะมีเครื่องหมายอะไรคะเท่ากับแสดงว่ามันทำไมกันหมดเลยเท่ากันหมดเลยนะคะเท่ากันหมดเลย นะ